มาครับผมนะเรียกได้ว่าลงตัวกันอย่างทีเดียวนะครับผมเพชรสมาน rematch กับคมเพชรนะครับผมใจกลางเจ็ดสีนะครับผมโคจรมาพบกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับแถวหน้าในรุ่น 122 ปอนด์เจ็ดสีนะครับผมระหว่างเพชรสมานสอสมานการเม้นนะครับผมกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับผมต่างคนต่างไม่เคยชกกัน 5 ยกมานานนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งในสนามมวยกลางเวทีมวยเจ็ดสีนะครับผมมาดูกันว่าดาวดังจากศึก RWS ที่เป็นแชมป์อยู่ตอนนี้นะครับผมกับดาวดังวานลุมพินีนะครับผมใครจะแน่ใครจะนอนกว่ากันนะครับผมนะต่างคนต่างมาชกในช่วงกลางวันนะครับผมใครจะเอาตัวรอดและชิงแชมป์ความเป็นเบอร์หนึ่งไปได้นะครับผมสำหรับคู่นี้ผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับทางเพชรสมานกับคมเพชรเนี่ยนะครับผมเคยชกกันมาแล้วถึง2ครั้งนะครับผมแล้วก็เป็นการชกในเวทีมวยไทยเจ็ดสีนะครับผมแล้วก็เพชรสมานเนี่ยเป็นฝ่ายชนะถึงทั้ง2ครั้งเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าต่างคนเนี่ยนะครับผมต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับผมนะครับการทำอาชีพของตัวเองเนี่ยทำอยู่เหมือนเดิมแต่แค่ไป ถนัดคนละรายการนะครับผมต่างคนต่างไปมีในอนาคตในรายการนะครับทางเพชรสมานเนี่ยก็เป็นแชมป์ RWS อยู่ตอนนี้นะครับผมในรุ่น 122 ปอนด์นะครับทาง คมเพชรเนี่ยก็เป็นดาวดังจากวาลูมินีนะครับผมชกวาลูมินีประมาณ 9 ไฟต์กวดชัยชนะไปได้ถึง 6 ไฟต์นะครับผมและไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีเลยเจอกับก้องชัยชนะดำเบิง ชนะคะแนนไปเอกฉันท์นะครับผมมองว่าถ้าเกิดคู่นี้มาเจอกันบอกเลยว่ามันแน่นอนนะผู้ทุกท่านรอชมได้เลยนะครับผม rematch กันภาค3นะครับผมบอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวแมวเหมียวเหมียวเมียวเมียวแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับผมเพชรสมานวัย 26 ปีคมเพชรวัย 25 ปีบอกได้เลยว่า รุ่นราวคราวเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับผมเพชรสมานเนี่ยเป็นรุ่นพี่แค่ปีเดียวเองเรียกเพื่อนก็ได้มั้งนะครับผมแต่ว่าฝีมือเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคมเพชรไม่ธรรมดาแน่นอนนะกลับมาไฟนี้ผมมองว่าคมเพชรน่าจะไหวแน่นอนนะครับผมนะแล้วเจอกันครับ